ครับก็กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปดูกันถึงบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับที่มีการออกมาให้คำแนะนำโดยบรรดาโบรกเกอร์ชั้นนำต่างๆนะครับ โดยโบรกแรกที่เราจะไปดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นของบล.บริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับ ก็ซึ่งบอกบทวิเคราะห์ไว้ว่าสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงนี้นะครับ ก็เน้นที่กลุ่มที่น่าจะรับอานิสงส์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับ เช่นในกลุ่มรับเหมานี่ก็มองในตัวของ ITD นะครับ CK STEC แล้วก็ SCC นะครับ ส่วน มองในกลุ่มของ การบริโภคก็มองผู้บริโภคนะครับก็มองในส่วนของตัวของ CPALL นะครับโรบินแล้วก็คามาดนะครับ ส่วน ตัวอื่นๆนะครับก็มีให้แนะนำลงทุนในระยะยาวนะครับ ก็แนะนำให้สะสมในตัวของ ก่อสร้างเช่นเดียวกันนะครับ ITD CK แล้วก็ ในตัวของ ค้าปลีกนะครับ Home Pro Global นะครับแล้วก็ TVT แล้วก็คามาดนะครับ โดย ให้คำแนะนำหุ้นเด่นๆ ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ให้ตัวของ BRR นะครับ โดยให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 14 บาท 80 สตางค์นะครับ เนื่องจากกำไรในไตรมาส 3 นั้นเติบโต แล้วก็จากโรงไฟฟ้าแห่งที่ 2 บวกราคาน้ำตาลนั้นฟื้นขึ้นนะครับ ส่วนตัวที่2นะคามานะราคาเป้าหมายอยู่ที่ 10 บาท 60 สตางค์นะครับ โดย ตัวที่ 3 นั้นก็เป็นตัวของ ITD นะครับ โดยให้ราคาเป้าหมายอยู่ 10 บาท 70 สตางค์นะครับ อันนี้ก็ไปรับผลในส่วนของเรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความคืบหน้าในการทำเหมืองโปแตสนะครับของ ITD อันนี้ก็เป็นทางบล.โนมุระนั้นให้คำแนะนำนะครับ ส่วนบล.ถัดไปเราไปดูกันถึงบริษัทหลักทรัพย์ KGI นะครับประเทศไทยนะครับ ก็ระบุไว้ในบทวิเคราะห์นะครับ ก็หลังจากที่คาดว่าดัชนีบ้านเรานั้นก็คงจะปรับตัวตามดัชนีตลาดหุ้นต่างๆทั่วโลกนั่นเองนะครับที่ผ่านมาในเรื่องของการที่เฟดนั้นคงอัตราดอกเบี้ยไว้นั่นเองนะครับ ก็ ยังคง มองว่าตลาดหุ้นไทยนั้นก็ยังคงถือว่ายัง มีการกลับเข้ามาคาดว่าน่าจะมีการกลับเข้ามาเก็งกำไรกันมากขึ้นนะครับ โดย น่าประเด็นสำคัญก็มาจากความเชื่อมั่นในเรื่องของการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับ ที่จะมี เพิ่มเติมมากขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับ โดยหุ้นที่ทางบล. KGI นั้นให้คำแนะนำไว้ก็ตัวของ IFEC นะครับอาซิฟาแล้วก็ สุภาลัยนะครับ SPALI นะครับ อันนี้ก็เป็นทางของบริษัทหลักทรัพย์ KGI ส่วนทางบริษัทหลักทรัพย์ Apple Wealth นะครับ ก็ระบุไว้ในบทวิเคราะห์นะครับ ก็มองว่า แรงขายจากนักทุนต่างชาตินั้นน่าจะเริ่มเบาบางลง แล้วก็เริ่มจะมีทิศทางที่ ให้น้ำหนักการลงทุนในตลาดทุนมากขึ้นนะครับ โดยทางบล. Apple Wealth นี่ ยังคงให้ ลงทุนในหุ้นที่มีสัญญาณบวกในระยะสั้นนะครับทางเทคนิคก็คือตัวของ EA นะครับแล้วก็ IFVC อันนี้น่าจะไปดูในเรื่องของ ประเด็นเรื่องการทำโซลาร์ฟาร์มนะครับอันนี้สำหรับ2ตัวนี้นะครับ ส่วน หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ถัดไปก็เป็นทางบล.ธนชาตินะครับก็ มองว่าตลาดหุ้นไทยนั้นน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่น่าจะเข้าซื้อนะครับในช่วงนี้นะครับหลังจากที่ดัชนีนั้นปรับอยู่ในป้วนเปี้ยนในระดับ 1,380 จุดได้อย่างเข้มแข็งนะครับ แล้วก็บวกกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่คาดว่าน่าจะมีประกาศเพิ่มเติมกันออกมานะครับหลังจากนี้ ก็ให้มองในหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับโดยตัวกลุ่มแรกก็ไปดูในส่วนของที่ได้รับผลดีจากมาตรการกระตุ้นนะครับก็ได้แก่ตัวของอมตะนะครับแล้วก็รจนะแล้วก็สเต็กนะครับ CK PSS สิรินะครับ Q House KTC แล้วก็ TMB นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะเข้าสู่ในช่วงของ High Season นะครับก็ได้แก่ตัวของ AOT แล้วก็ Centel นะครับ ส่วนในเรื่องของ ที่เป็นได้ปัจจัยใน เรื่องของค่าเงินนะครับอันนี้ก็มองในกลุ่มของโรงกลั่นนะครับ ซึ่งค่าการกลั่นนั้นยังอยู่ในระดับสูงก็มองในตัวของ PTTGC แล้วก็ตัวของ BCP หรือบางจากนะครับอันนี้ทางบล.ธนชาติก็บทวิเคราะห์ไว้ ส่วน ตัวถัดไปนะครับอันนี้ทางบล. CIMB นะครับอันนี้ให้คำแนะนำตัวของไทยคมนะครับนี้เราไปดูกันหลายตัวเลยนะครับตัวไทยคมนี่ก็ยืนยันนะครับว่าเตรียมเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหม่นะครับ โดย ทาง CIMB นี้มองว่าหุ้นนั้นน่าจะมีการฟื้นตัวนะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าหุ้นมีการปรับตัวลงมากว่า 7.9% ในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งสวนทางกับกลุ่ม ICT ที่ปรับลดลงแค่ 1.1% นะครับ แล้วก็มีประเด็นสำคัญในการเปลี่ยน CEO คนใหม่นะครับซึ่งน่ามีผลต่อการดำเนินงานไม่มากนักก็น่าจะสะท้อนในราคาหุ้นไปแล้วนะครับ ก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีปัจจัยสนับสนุนนะครับที่ให้เลือกซื้อลงทุนนะครับก็มาจาก1นะครับการเซ็นสัญญากับลูกค้าใหม่ในประเทศอินเดียอินโดนีเซียแล้วก็แอฟริกานะครับส่วนข้อ2ก็มีผลดีจากสัดส่วนต้นทุนที่ สัดส่วนต้นทุนคงที่ที่สูงนะครับแล้วก็3นะครับกระแสเงินสดเพิ่มเติมนะครับจากดาวเทียมไทยคม8และ9นะครับนอกจากนี้ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อการปรับคณะรัฐมนตรีล่าสุดและทีมรัฐมนตรีเศรษฐกิจใหม่รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ที่มีท่าทีเป็นมิตรกับผู้ประกอบการมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ ทำให้ทางบล. CIMB นั้นมองให้คำแนะนำซื้อนะครับโดยให้ราคาเป้าหมายของไทยคมนี่อยู่ที่ 45 บาทนะครับสำหรับตัวของไทยคมนะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็นตัวอันนี้ดูที่ตัวของ SC นะครับหรือ SC Asset Corporation อันนี้ทางบล. DBS Victor ก็ออกบทวิเคราะห์ไว้นะครับ โดยได้รับข้อมูลใหม่มาจาก SC นะครับว่ายอดขาย Pre-sale ล่าสุดเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้เพิ่มเป็น 1,630 ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นสัดส่วนแนวราบนี่ 88% และคอนโด 12% นะครับซึ่งเป็นที่น่าสนใจว่าปีนี้จะบรรลุเป้าหมายการขายที่ตั้งไว้ 13,000 ล้านบาทได้หรือไม่นะครับ เพราะ หากทำได้นี่การเติบโตจะเติบโตกว่าปี 57 เพียง 8.5 พันล้านบาทนะครับโดยผลกระทบนั้นก็น่าจะมาจากที่โอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายการขายอยู่ใน วิสัยที่พอทำได้นะครับเพราะยอดขายในครึ่งปีแรกปีนี้เป็น 5,900 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ยอดสะสมตั้งแต่ต้นปีถึงสิงหาคมนี้ 7,530 ล้านบาทที่เป็นสัดส่วน 58% จากเป้าขายนะครับ โดยทางบล. DBS Victor นะครับก็ยังคง มอง ในคำให้คำแนะนำซื้อนะครับโดยยังมองว่ายอดขาย backlog นะครับณสิ้นปีแรกปี 58 นี้ เป็นการรับประกันรายได้ในปีนี้และปีหน้าแล้วในอัตรา 62% และ 35% ตามลำดับนะครับซึ่งถือว่ามั่นคงพอสมควรนะครับก็เลยประเมินราคาเป้าหมายพื้นฐานของ SC นี่อยู่ที่ 3 บาท 53 สตางค์นะครับด้วย PE ปี 58 นี้ที่ 9 เท่านะครับแล้วก็ยังมีส่วนเพิ่มของราคาได้อีก 17% นะครับก็ยังถือว่าน่าสนใจเหมือนกันสำหรับตัว SC นะครับในทางบล. DBS Victor ก็ออกบทวิเคราะห์ไว้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวของบ้านปูนะครับอันนี้ทางบล.โนมุระพัฒนสินนะครับก็ออกบทวิเคราะห์ไว้นะครับ โดยบ้านปูนั้นมีแนวโน้มธุรกิจทั้งถ่านหินและไฟฟ้านะครับที่คาดว่าจะมีการเติบโตโดดเด่นตั้งแต่ปี 58 ถึงปี 60 นะครับทดแทนธุรกิจถ่านหินที่มีราคาตกต่ำลงนะครับ โดยคาดว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าของบ้านปูนะครับคิดตามสัดส่วนการถือหุ้นจะอยู่ที่ 2,300 เมกะวัตต์ในปี 2561 และปรับตัวสูงขึ้นจากปี 2558 ที่ 1,400 เมกะวัตต์นะครับหรือปรับตัวสูง 18% นะครับซึ่งเป็นมุมมองเชิงบวกต่อแผนการนำหุ้นบ้านปูพาวเวอร์นะครับเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โดยปัจจุบันคาดว่าจะเข้าจดทะเบียนได้ในช่วงปลายไตรมาส 1 ปี 2559 นะครับและคาดผลประกอบการของบ้านปูจะเริ่มทยอยฟื้นตัวขึ้นในครึ่งปีหลังของปีนี้เป็นต้นไปนะครับจากการเดินเครื่องเต็มกำลังการผลิตของโรงไฟฟ้า BLCP นะครับและผลขาดทุนจากตราสารอนุพันธ์ที่มีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะครับ แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นในช่วงปี 2559 จากธุรกิจไฟฟ้านะครับทำให้ทางบล.โนมุระพัฒนสินนั้น ให้คำแนะนำซื้อบ้านปูนะครับโดยให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 34 บาท 50 สตางค์นะครับอันนี้ก็เป็นตัวของบ้านปูนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับอันนี้ไปดูกันในเรื่องของเมื่อวานนี้ที่ มีข่าวในส่วนของ การที่ ประเด็นในเรื่องของทางรัฐบาลนั้น มีการประกาศ จะทำโซลาร์ฟาร์มเพิ่มอีก600 เมกะวัตต์นะครับ โดยประเด็นนี้มาจากนายวีรพลจิรประดิษฐ์กุลนะครับ กรรมการกำกับกิจการพลังงานในฐานะโฆษกของคณะกรรมการนะครับหรือกกพ.นะครับโดยกล่าวว่าทางกกพ.นั้นได้ออกประกาศและหลักเกณฑ์การรับซื้อไฟฟ้าโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินหรือโซลาร์ฟาร์มนะครับสำหรับหน่วยงานราชการและสหกรณ์ภาคการเกษตรนะครับซึ่งมีผล บังคับใช้เมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยการรับซื้อไฟฟ้าดังกล่าวจะมีปริมาณรวมกันไม่เกิน 800 เมกะวัตต์นะครับ โดย มีบริษัทจดทะเบียนนะครับที่มี อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้รับประโยชน์โดยตรงกับการเข้าร่วมโครงการดังกล่าวประกอบไปด้วยนะครับตัวของบริษัทอินเตอร์ฟาร์อีสวิศวการจำกัดนะครับหรือ IFEC หรือ IFEC นั่นเองครับโดยได้รับเลือกจากกองทัพเรือนะครับให้เป็นผู้เสนอร่วมโครงการพลังงานทดแทนในที่ราชพัสดุที่กองทัพเรือครอบครองอยู่นะครับ โดยมีกำลังการผลิต พลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินนะครับ อยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 100 เมกะวัตต์นะครับด้วย มูลค่าเงินลงทุนประมาณ75 ล้านบาทต่อเมกะวัตต์นะครับ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็เป็นบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับ ก็ โดยบริษัทกันกุล and UCI Power นะครับซึ่งเป็นบริษัทย่อยของกันกุลนะครับ ดำเนินธุรกิจผลิตไฟฟ้าพลังงานทดแทนได้เซ็นสัญญาบันทึกข้อความเข้าใจนะครับหรือ MOU นะครับกับกองทัพบกเพื่อร่วมกันพัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินเช่นเดียวกันนะครับสำหรับหน่วยงานราชการและสหกรณ์การเกษตรกำลังการผลิตรวม 8 เมกะวัตต์จำนวน 2 โครงการนะครับแบ่งเป็นโครงการละ 4 เมกะวัตต์ที่ค่ายเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรนะครับ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็เป็นบริษัทซุปเปอร์บล็อกจำกัดมหาชนนะครับหรือซุปเปอร์นะครับโดยบริษัทซุปเปอร์เอเนจีกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทย่อยของซุปเปอร์นะครับได้ลงนามบันทึกข้อตกลงในการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินขนาดกำลังการผลิต 4 เมกะวัตต์กับกองทัพบกจำนวน 2 โครงการรวม 8 เมกะวัตต์นะครับและเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้บริษัทตั้งเป้าไว้ที่ 200 เมกะวัตต์นะครับคาดว่าจะใช้งานได้ประมาณ 100 ถึง 150 เมกะวัตต์นะครับ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งครับเป็นบริษัท SPCG นะครับจำกัดหรือ SPCG นั่นเองก็มั่นใจว่าในปี 58 นี้จะสามารถทำกำไร สถิติสูงสุดแห่งใหม่นะครับหลังจากที่มีการรับรู้รายได้จากการผลิตพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทั้ง 260 เมกะวัตต์เต็มทั้งปีนะครับ โดยมีแผนที่จะเจรจาซื้อกิจการผลิตไฟฟ้าแสงอาทิตย์ประเภทโซลาร์ฟาร์มนะครับ อีกราว 15 เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็มีการเตรียมยื่นประมูลโครงการโซลาร์ฟาร์มของภาครัฐนะครับโดยคาดหวังว่าจะได้งาน 200 เมกะวัตต์ด้วยนะครับส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทโซล่าตรอนจำกัดมหาชนนะครับก็มีการเซ็นบันทึกความเข้าใจหรือ MOU กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับเพื่อร่วมมือกันพัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินนะครับกำลังการผลิต 5 เมกะวัตต์เพื่อขายไฟฟ้าตามโครงการการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์กับทางภาครัฐนั่นเองนะครับโดยหุ้นทั้ง 5 ตัวนั้นได้ประกาศให้นักลงทุนได้รับรู้อย่างเป็นทางการนะครับว่าตัวเองนั้นต้องการที่จะก้าวขึ้นมาเป็น ผู้นำในพลังงานทางเลือกนะครับโดยส่วนของซูเปอร์นั้นตั้งเป้าไว้ 200 เมกะวัตต์นะครับจาก 800 เมกะวัตต์นะครับ อันนี้ก็ต้องไปจับตาดูกันนะครับว่าแต่ละบริษัทนั้นจะสามารถทำได้มากน้อยเป็นจริงแค่ไหนนะครับจากการประมูลในโครงการที่ทางภาครัฐนั้นจัดสรรในส่วนของการผลิตโซลาร์ฟาร์มออกมาในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราพักไปกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการครับ